สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ก่อนนอน 3 เมษายน 2568 สำหรับคนที่นอนดึกครับ 5 ทุ่มเศษๆก็ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน วันนี้มาสวัสดีมาทักทายท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับบัตรคนจนบ้างอสม.บ้าง แล้วก็วันนี้ เล่าเรื่อง การปิดกล่องผู้สูงอายุบำนาญถ้วนหน้าเดือนละ 3,000 บาทคืออะไร ชมและฟังรายละเอียดครับ บัตรคนจนครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมบัญชีกลางครับได้ขึ้นข่าวทางเพจกรมบัญชีกลาง ยืนยันว่าเดือนเมษายน 2568 ได้ใช้จ่ายอะไรบ้างครับเขาก็บอกว่าวันที่ 1 เมษายนในวงเงินซื้อสินค้าเข้า 300 บาทนะครับ ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือนใช้ได้ตั้งแต่เมษาถึงมิถุนายน 68 นะครับส่วน 300 บาทใช้ในเดือนเมษายนนะครับส่วนในก๊าซหุงต้ม 80 บาทใช้ใน 3 เดือนใช้ตอนไหนก็ได้ใช้แล้วหมดไปรอ 3 เดือนเข้าใหม่ แล้วก็วงเงินช่วยค่าเดินทาง 750 อันนี้ก็เป็นวงเงินที่ถอนเป็นเงินสดไม่ได้ แล้วก็ไม่สะสมในเดือนถัดไปนะ อันนี้กรมบัญชีกลางยืนยันว่า ใช้จ่ายได้ตามนี้นะครับ อีกวงเงินครับวันที่ 18 เมษายน 2568 เงินเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 ต่อเดือนทุกเดือนนะครับใครที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนด้วย เงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับ 18 เมษายน 68 200 บาทนะครับหากใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักเงิน 200 จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยความพิการ 800 ทุกเดือนนั่นแหละครับอันนี้ก็วงเงินที่ได้รับแล้วก็ใช้จ่ายเบิกถอนไปใช้จ่ายได้นะครับ แล้วก็กรมบัญชีกลางเขาก็รายงานข่าวว่า ในช่วงเดือนมีนาคม กรมบัญชีกลางได้จ่ายเงินให้กับร้านค้าและก็ผู้ให้บริการ พี่น้องประชาชนนี่ กี่ล้าน ก็ดูครับ สำหรับวงเงินสวัสดิการพื้นฐานต่อเนื่องนะครับกรมบัญชีกลางได้โอนเงินให้กับผู้ให้บริการประชาชนไป 4,082.45 ล้านบาทนะครับโดย พี่น้องประชาชนเนี่ยนำบัตรประชาชนไปซื้อของกับร้านค้าต่างๆในเดือนมีนาคม 2568 เสร็จแล้วประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนก็ได้สินค้าไปใช้ ในขณะเดียวกันร้านค้าเหล่านั้น ก็ได้รับการโอนเงินจากภาครัฐนะครับไปให้เพราะว่าเวลาประชาชนไปนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปซื้อของนี่ ร้านค้าเขาได้ตัวเลขไปก่อนนะครับยังไม่ได้เงิน แต่ประชาชนได้สินค้าไป เสร็จแล้ววันถัดมานะครับถ้าเป็นวันทำการนะครับสมมติว่าพี่น้องไปซื้อวันจันทร์นี่ วันอังคารเขาก็โอนเงินให้วันต่อวันทำนองนี้ครับ ยกเว้นวันหยุดไปโอนวันจันทร์ทำนองนี้นะครับ ก็ กรมบัญชีกลางโอนเงินให้ร้านค้าในเดือนมีนาคมนะครับที่พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์บัตรคนจนนะครับ 3,913.56 ล้านบาท โอนเงินให้กับร้านขายก๊าซหุงต้มที่พี่น้องประชาชนไปใช้บริการ80 บาทต่อ3 เดือนนั่นแหละครับไปใช้บริการในเดือนมีนาคมโอนเงินให้ร้านค้าที่ขายแก๊สให้พี่น้องประชาชน ทั่วประเทศนะครับ 22.54 ล้านบาท แล้วก็โอนเงินให้ระบบขนส่งสาธารณะที่พี่น้องประชาชนนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนี่แหละ ไปจ่ายค่าเดินทางนะครับที่ได้คนละ750 บาทต่อเดือนนั่นแหละถ้าใครเดินทางก็เอาไปจ่ายค่าเดินทาง เจ้าของบริการขนส่งเขาก็ได้ตัวเลขไปก่อน แล้วก็วันถัดมาก็ กรมบัญชีกลางก็โอนเงินให้กับ บริการขนส่งเหล่านั้นซึ่งในเดือนมีนาคม โอนเงินให้บริการขนส่ง 146.34 ล้านบาทนะครับ จะเห็นได้ว่า3วงเงินก็มีค่าก๊าซหุงต้มค่าเดินทาง750 บาท ต่อ3เดือน ค่าก๊าซหุงต้ม80 บาทต่อ3เดือนค่าขนส่งนะครับค่าเดินทาง750และวงเงินซื้อสินค้า300นั้น วงเงินที่มีประชาชนใช้มากที่สุดก็คือวงเงินซื้อสินค้า300 3,913.56 ล้านบาทอันนี้ในเดือนมีนาคมนะครับ การหุงต้ม 22.54 ล้านบาทแล้วก็ค่าเดินทาง 146.34 ล้านบาทนะครับ ทีนี้ในส่วนในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยของพิการเดือนละ200นั่นแหละครับ ในเดือนมีนาคมโอนไป 256.38 ล้านบาทนะครับ ในขณะเดียวกันผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนและ ได้ใช้สิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟนะครับ กรมบัญชีกลางก็โอนเงินให้กับการไฟฟ้าโอนเงินให้กับการประปานะครับ โอนเงินให้การไฟฟ้า 213.26 ล้านบาท โอนเงินให้ ประปา 26.47 ล้านบาทตามเงื่อนไขนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของบัตรคนจนนำมาเล่าสู่กันฟังคืนวันนี้นะครับอสมครับ เดือนนี้รับเงินค่าป่วยการ 2,000 บาทวันที่ 11 เมษายน 2568 นะครับ 11 เมษายน 2568 รับเงินค่าป่วยการ 2,000 บาทครับส่วนยอดหักชกสอสมรอฟังข่าวครับเขาจะมีการประชุมคณะกรรมการสมาคมชกสอสมในวันพรุ่งนี้ 4 เมษายน 2568 นะครับ หลังวันที่ 4 เมษายน 2568 เว็บไซต์สมาคมชกสอสมจึงจะทำข่าวมาว่าหักชกสอสมกี่บาท เราจะนำข่าวมาเล่าฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้พี่น้องอสม แล้วก็พี่น้องอสมช่วงนี้ กำลังมีการสมัคร คู่สมรสอสมเป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับก็ศึกษารายละเอียดนะครับในคลิปก่อนๆเราเคยทำให้ดูแล้วนะครับ ต่อมาเรื่องผู้สูงอายุบำนาญทั่วหน้าเดือนละ 3,000 บาทครับ ขณะนี้ปิดกล่องไปแล้วนะครับ ปิดกล่องยังไงครับ คือผู้สูงอายุบำนาญทั่วหน้าเดือนละ 3,000 บาทหมดสิทธิ์ไปแล้วครับ หมดสิทธิ์อะไร หมดสิทธิ์ก็คือไม่ได้แล้วครับ คือก่อนที่ผู้สูงอายุจะได้บำนาญเดือนละ 3,000 บาทนี่จะต้องมีการออกกฎหมายก่อน โดยสภาผู้แทนราษฎรหากออกกฎหมายเสร็จแล้วประกาศใช้กฎหมายนั่นแหละครับรัฐบาลเขาจึงจะจ่ายเดือนละ 3,000 บาทให้ผู้สูงอายุบำนาญนะครับแต่ว่ามีการเสนอกฎหมายนี้เข้าไปสภาผู้แทนราษฎร หลายต่อหลายฉบับแล้วนะครับ ทีนี้ เสนอร่างกฎหมายเข้าไปให้สภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมายนะครับแต่ว่าเนื่องจากกฎหมายนี้เป็นกฎหมายการเงิน คำว่าเป็นกฎหมายการเงินหมายถึงกฎหมายใดที่ออกแล้ว และหากมีผลบังคับใช้แล้วจะต้องใช้เงินงบประมาณแผ่นดินอันนั้นเขาเรียกว่าเงินกฎหมายเกี่ยวด้วยการเงินหรือว่ากฎหมายการเงินนะครับกฎหมายการเงินในสภาผู้แทนราษฎรแม้จะรับร่างกฎหมายที่มีการเสนอเข้าสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วสภาผู้แทนราษฎรก็ยังพิจารณาออกกฎหมายไม่ได้ กฎหมายการเงินจะต้องส่งร่างกฎหมายดังกล่าวไปให้นายกรัฐมนตรีรับรอง หากนายกรัฐมนตรีรับรองร่างกฎหมายจึงจะออกกฎหมายได้ ก็ปรากฏว่าร่างพรบผู้สูงอายุที่จะทำให้ผู้สูงอายุ บำนาญทั่วหน้าอะไรก็แล้วแต่มีการเสนอไปหลายฉบับแล้วนะครับสภาผู้แทนราษฎรก็ส่งทุกฉบับนี้ไปให้นายกรัฐมนตรีรับรองก็ปรากฏว่านายกรัฐมนตรี ไม่รับรอง นะครับก็ถูกปัดตกกฎหมายไปหลายฉบับและร่างกฎหมายตัวล่าสุด ซึ่งเสนอโดยภาคประชาชน โดยมีนายนิมิตเทียนอุดมนะครับเป็นแกนนำในการเสนอร่างกฎหมายเข้าสภาผู้แทนราษฎรเมื่อนานมาแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ลงชื่อ สนับสนุนกฎหมายนี้ 42,000 กว่ารายชื่อนะครับ เสนอไปสภาผู้แทนราษฎร และสภาผู้แทนราษฎรก็ส่งไปให้นายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับสำนักเลขาธิการคณะสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้แจ้งเรื่องมายังสภาผู้แทนราษฎร ว่า ร่างกฎหมายของนายนิมิตเทียนอุดมนี้ นายกรัฐมนตรีได้พิจารณาแล้วมีบัญชาไม่รับรองร่างกฎหมายครับนี่ 25 มีนาคมมีหนังสือ จากสำนักเลขาธิการคณะ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแจ้งมายัง สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนราษฎรก็ทราบแล้วว่าร่างกฎหมายที่จะทำให้ผู้สูงอายุได้บำนาญทั่วหน้า 3,000 บาทนั้นนายกรัฐมนตรีไม่รับรองร่างแล้ว แล้วก็เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2568 ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี สำนักเลขาธิการ สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็แจ้งมายังนายนิมิตเทียนอุดมผู้เสนอร่างกฎหมายเข้าสภาผู้แทนราษฎรว่านายกรัฐมนตรีไม่รับรองร่างแล้วนะครับ นี่ก็คือ หนังสือที่ สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร แจ้งมายังนายนิมิตเทียนอุดม พร้อมกับ คณะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 42,445 คนที่ได้เสนอกฎหมายไปสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็แจ้งว่า ร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติฉบับที่จุดจุดพศจุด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  ที่ นายนิมิตเทียนอุดมและผู้มีสิทธิเลือกตั้ง 42,445 คนได้เสนอไปสภาผู้แทนราษฎรนั้นนะครับ ก็สภาผู้แทนราษฎรก็ได้ส่งร่างดังกล่าวให้นายกรัฐมนตรีรับรองก็ปรากฏว่า นายกรัฐมนตรีไม่รับรอง เมื่อนายกรัฐมนตรีไม่รับรอง จึงไม่สามารถเสนอให้รัฐสภาพิจารณาออกกฎหมายได้นะครับ จึงแจ้งมา ให้นายนิมิตเทียนอุดมทราบและโปรดแจ้งให้ผู้ร่วมเสนอกฎหมายทราบด้วย ก็เป็นอันว่า ขณะนี้นะครับ ร่างกฎหมาย ทุกฉบับ ร่างกฎหมายที่จะทำให้ผู้สูงอายุได้เดือนละ 3,000 บาททุกฉบับ นายกรัฐมนตรีปัดตกหรือว่าไม่รับรองร่างทุกฉบับแล้วนะครับ เมื่อนายกรัฐมนตรีไม่รับรองร่างเป็นยังไงครับ ก็คือ ความหวังที่ผู้สูงอายุจะได้เดือนละ 3,000 บาทปิดกล่องไปแล้วนะครับปิดกล่องไปแล้ว สรุปก็คือ ผู้สูงอายุบำนาญทั่วหน้าเดือนละ 3,000 บาท ในรัฐบาลชุดนี้ หมดสิทธิ์ที่จะได้แล้วนะครับ ปิดกล่องไปแล้ว โดยทุกร่างกฎหมายนายกรัฐมนตรีได้ปัดตกร่างกฎหมายเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับก่อนนอนวันนี้3 เมษายน 2568 ดึกขนาดไหนก็มาดู ขออภัยครับก็มาชมมาฟังคลิปนะครับ ก็รู้สึกขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆที่ไม่หนีกันไปไหนนะครับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาก็พบกับสิ่งดีๆในชีวิตประจำวัน ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านครับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ